สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในรายวิชาวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้เรายังจะอยู่ในหัวข้อของเรื่อง Canva อยู่นะคะ วันนี้จะให้ทำงานชิ้นที่ 3 เก็บ 30 คะแนนนะคะ งานชิ้นที่ 1 ให้ไปแล้ว งานชิ้นที่ 2 ให้ไปแล้ว ทั้งหมด 2 งานเนี่ยมีดให้นักเรียนส่งงานผ่านทางลิงก์ Google Form นะคะ เช่นเดียวกับงานนี้นะคะ เป็นงานชิ้นที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่ Canva ได้เลยนะคะ คลิกที่ Canva นะคะ วันนี้จะให้เด็กๆทำโปสเตอร์ประวัติของนักเรียนเอง ก็คือนักเรียนจะต้องใส่ชื่อ ใส่วันเดือนปีเกิดว่าเกิดวันไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูเลยนะคะ ให้เด็กๆไปที่หัวข้อคำว่าโปสเตอร์ตรงนี้นะคะ นี่โปสเตอร์ข้างบนนะคะ แล้วในโปสเตอร์ก็จะมี template นะคะ เด็กๆนะคะเลือกเลยนะคะว่าเด็กๆจะเลือกที่ template ไหนนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือก template ไหนนะคะสมมุติว่ามีดจะใช้ template นี้นะคะ มีดกดลงไป ใช้มือนี่กดลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นพอได้ template มาแล้วนะคะ ใน template จะต้องประกอบไปด้วยรูปด้วยนะคะ เด็กๆต้องเอารูปมาใส่นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อนะคะ วันเดือนปีเกิด หรือรายละเอียดอื่นๆนะคะ มิสขอประมาณ 10 หัวข้อ ยกตัวอย่างเช่น ชื่ออะไร ชื่อมีชื่อนะคะ มีชื่อเล่น 1 ชื่อ 2 มีชื่อเล่น 3 นะคะ ชอบทานอะไร 4 เพื่อนสนิทชื่ออะไรนะคะ 5 ความฝันที่อยากจะทำคืออะไรนะคะ 6 สิ่งที่ประทับใจ 7 งานอดิเรก 8 นะคะ 8 หนังสือที่ชอบ 9 เกมที่ชอบ 10 อื่นๆ หรือใครจะมากกว่า 10 ก็ได้ ใส่ลงไปในโปสเตอร์หัวข้อนี้นะคะ แล้วแต่แบบไหนก็ได้ก็คือเวลามิดอ่านเจอในโปสเตอร์ของเด็กๆ มิดจะรู้เลยว่าเด็กๆมีอะไรในตัวเองบ้าง แล้วก็ใส่รูปตามรูปแบบของ template ของ Canva นะคะ หรือเด็กๆจะเปลี่ยนโปสเตอร์รูปแบบอื่นก็ได้นะคะยกตัวอย่างมิดจะเอารูปนี้ออกนะคะ เอารูปนี้ออกนะคะ แล้วมิดก็จะไปเอารูปของตัวเอง เด็กๆก็เอารูปของตัวเองมาที่เครื่องหมายบวกด้านล่างนะคะ เหมือนเดิมนะคะเสร็จแล้วไปที่คำว่าอัปโหลดด้านล่าง เห็นไหมคะ เป็นรูปก้อนเมฆ กดอัปโหลดนะคะ ไปเอารูปตัวเองมาก่อน เด็กๆเลือกถ่ายมุม action จัดสงจัดสีจัดแสงจัดอะไรให้สวยงาม ถ่ายให้มันดูสวยๆนะคะอามิจะเอารูปนี้มาใส่นะคะ เป็นรูปมิดเอง มีเด็กก็เอามาใส่ตรงนี้ นะคะ เอาสัก3รูปนะคะ จะเป็นรูปอิริยาบถไหนก็ได้ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นนะคะ ข้างบนตรงนี้นะคะ ถ้าเด็กๆมองไม่เห็นเด็กๆก็ซูมเข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วมาที่คีย์บอร์ดด้านล่างนะคะ มาคีย์บอร์ดด้านล่าง ลบออกนะคะ อาจจะพิมพ์ ถ้า มือถือของเด็กๆมีไมค์เด็กๆก็พูดลงไปเลยนะคะ ประวัติส่วนตัวอันนี้ไม่ได้ อันนี้เป็นประวัติส่วนตัวนะคะ ประวัติส่วนตัวเด็กๆก็พิมพ์ ถ้าไม่พิมพ์เด็กๆก็พูดก็ได้นะคะ ประวัติส่วนตัว นี่ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่อนะคะ เปลี่ยนเป็นชื่อ นางสาว หรือจะเป็นเด็กหญิงก็ แล้วแต่เด็กๆ นางสาวนะคะ ขยันหมั่นเพียร หมั่นเพียรนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หมั่นเพียรนะ มิดพิมพ์ผิดแป๊บหนึ่งนะคะ ขยันหมั่นเพียร มออะไรก็ว่าไปนะคะ เลขที่มีไหมเลขที่ ถ้าจำได้ก็ใส่ลงไป ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เกิดวันที่เท่าไหร่ เด็กๆก็แก้ไขตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์นะคะ มีจะแก้ไขตรงนี้เกิดวันเกิดก็คือวันที่25มีจะใส่ลงไปนะคะ25 กุมภาพันธ์ หรือจะเป็น February ก็ได้ เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ กุมภาพันธ์นะคะ อย่าลืมใส่พศด้วยนะคะ 2518 น้องสาวเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ มีพี่น้องเท่าไหร่ หรือจะเป็นชื่อเล่นก็ได้ แล้วแต่เราจะออกแบบดีไซน์ยังไงนะคะ ชื่อเล่นนะคะ จอมขวัญ สมมติอันนี้มีสมมติให้นะคะ จอมขวัญนะคะ จอมขวัญ ใส่ลงไป แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนที่แสนดีคือใครสมมุติว่ามีชื่อว่าแบม มีชื่อเพื่อนสนิทชื่อแบม นะคะ ชื่อแบม ชื่อจอย ชื่ออ้น สมมตินะคะ แล้วก็อื่นๆชอบรับประทานอาหาร อ้น อันนี้ก็บอกว่าอาหารที่ชอบ อาหารที่ชอบคือจะบอกว่านักเรียนใส่เครื่องหมายโคลอนด้วยก็ได้แบบนี้นะคะ ใส่โคลอนด้วยจะได้เว้นวรรคเครื่องหมายโคลอนนะคะ อาหารที่ชอบ ไข่เจียวหมูสับ นะคะ ไข่เจียวหมูสับ ไข่เจียว หมู สับ อนาคตเด็กๆก็ลบอันนี้ออกไปอนาคต ก็เว้นวรรคนิดนึงใส่โคลอน เป็นเจ้าของนะคะ เป็น เจ้าของ ฟาร์ม ออร์แกนิกอะไรก็ว่าไปเด็กๆอยากมีอะไรบางคนอาจจะอยากมีร้านซ่อมมอไซค์อะไรของตัวเองก็ว่าไป นะคะ ได้แล้วแล้วก็ใส่รูปภาพอื่นๆถ้าเด็กๆอยากได้รูปภาพอื่นๆเด็กๆก็มาที่ตรงนี้นะคะนี่ ตรงหมายบวกตรงข้างล่างตกแต่งเพิ่มเติมได้ นะคะใส่สีใส่สี ตรงนี้ก็ใส่สีได้เหมือนเดิมใส่สีด้วยนะเด็กๆใส่สีด้วยนะคะ ตรงนี้ใส่สีสีอยู่ที่ตรงไหนสีอยู่ที่ตรงนี้เลื่อนลงมาด้านล่าง นี่จะมีสี นี่แบบนี้สีอื่นๆเพิ่มเติมเด็กๆก็เลือกในนี้สีมันก็จะเป็น template ให้ เลยนะคะ มันจะเป็น format ให้สีออกในโทนเดียวกันกับ template นี้นะคะ แล้วอยากได้ภาพอื่นๆเพิ่มเติมไปที่เครื่องหมายบวกด้านล่างตกแต่งค่ะตกแต่งให้สวยงามนะคะตกแต่งให้สวยงาม แล้วแต่ว่าเราตกถ้ามันเป็น ของเด็กๆเป็น Canva ปกตินะคะถ้ามีคำว่าโปรก็คือมีมงกุฎแบบเนี้ย เด็กๆจะเอามาไม่ได้เพราะว่าเด็กๆต้องเสียเงินก่อนนะคะ นี่ใช้รูปตัวนี้รูปตุ๊กตาแทนตกแต่งใส่นิดนึง หรือบางคนบอกมีดขาหนูอยากได้ดาราในดวงใจหนู มาใส่เพิ่มเติมได้ไหมก็ใส่ได้เด็กๆก็ไปโหลดแล้วก็เก็บเอาไว้ก่อนนะ สมมุติว่าถ้าเสร็จแล้วทำยังไงขอรูปภาพสัก3รูปนะรูปที่1ได้แล้วรูปที่2ของตัวเองรูปที่3หามุมถ่ายสวยๆนะคะหลังจากนั้นก็ทำการบันทึก นะคะบันทึกเด็กๆก็บันทึกเหมือนเดิมเหมือนที่เราส่งงานทุกครั้งเลย นะคะบันทึกเสร็จแล้วเก็บใส่ในไหน <coughs> เก็บใส่ที่รูปภาพอยู่ใน G Drive พอถึงเวลาก็เอามาส่งเหมือนเดิม นะคะเก็บใส่อัปโหลดไปที่ Photo นะคะ ว่าอัปโหลดไปที่ Photo แล้วเวลาที่ส่ง งานนะคะอัปโหลดก่อนอะเวลาที่ส่งงานเด็กๆก็ ไปดึงรูปภาพที่อยู่ใน Photo ที่เด็กๆเก็บเอามาส่งมิสนะคะส่วนใครมีปัญหาหรือสงสัยอะไรก็ให้ทักไลน์มา สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอชิ้นงานชิ้นต่อไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ